น้ำเอ
น่้ำใจ
ย อืม
ของใคร
นานมากนะ
ให้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยพร้อมกัน
วันนี้ดีมากนะคะ
ไม่ตกใจด้านการไหว้ด้วยคือไม่
ไม่ค่ะ
ทาปากยัง
ทาแล้วค่ะ
<laughs> เทปนี้หลังจากที่เราไปเจอความ toxic มา คุยคนเดียวมาก็แล้ว ย้อนกลับมาพูดกันเรื่องของน้ำจิตน้ำใจจ้ะน้ำใจนะคะก็คือการเอื้ออาทรแบ่งปันการนะคะพอแต่พอเอามาใช้กันแบบผิดๆอ่ะ
จ้า ทำให้เรื่องที่แบบเคยผิดกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปได้
คือหมายถึงเอาคำว่าน้ำใจเนี่ยมาพูดเพื่อกดดันหรือให้คน
ยอมหยวนหยวนไปเหอะนิดเดียว
เอ ย
มีน้ำใจหน่อยดีวะผ่านผ่านเออ
นี่เก่งนะเนี่ยคำเขาเป็นคำบวกอะทำให้มันเกิดเรื่องอยากจะบวกได้มา
เออ เอออยากพร้อมบวกมากเลยค่ะ
มันไม่โอเคประโย
อ่ะงั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราเอาคำว่าน้ำใจมาเป็นข้ออ้าง
เรื่องแรกนะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นน้ำใจกับกฎระเบียบคือแน่นอนว่าในประเทศเราเนี่ยมันก็มีกฎระเบียบอยู่หลายอย่างอาทิกฎระเบียบเรื่องการจอดรถกฎระเบียบเรื่องการคมนาคมต่างๆส่วนใหญ่แล้วการคมนาคมต่างๆเนี่ยจะเป็นจุดที่หลายๆคนมักจะเอามาอ้างว่าแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอมีน้ำใจหน่อยสิ
ใช่ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้สี่แยกแถวบ้านพี่มาดูได้
อืม มาดูได้มาดูได้
เมื่อติดไฟแดง มันจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดไฟแดง
เอออันเนี้ยน่ากลัว
มันจะเลี้ยว คือแบบ เฮ้ย ก็มันก็ไม่ได้อะไร ก็ขอไปหน่อย มันอันตรายมากนะคุณ มันอันตรายมากนะ
แล้วถ้าเราไม่ให้ไปหรือถ้าเรามีอะไรกลายเป็นว่าเราไม่มีน้ำใจ
ใช่ หรือถ้าเราบีบแตรก็จะแบบพี่แม่งขับรถไม่มีน้ำใจ มันอันตรายมากนะคะคุณ หรือแบบ
เราใจไม่ดีจริงๆเนอะเรากลัวเรากลัวเห็นกันแบบฟิวอย่างเงี้ยตรงหน้าเราอะเราทำใจไม่ได้
เออเราใจไม่ดีจริงๆ อันเนี้ยอะสี่แยกเลี้ยวมาลอดจากมอเตอร์ไซค์ จอดรถกัน
จอดจอดเลย
จอดรถซื้อกล้วยทอด จอดรถซื้อปังไว้เฮ้ย ไม่ได้จอดแค่เลนเดียวจอดแม่งสองเลน
สองเลน มีน้ำใจหน่อยไม่ได้หรอคนมันหิวอะจะแวะซื้อกล้วยทอดเอง
แป๊บเดียว จอดแป๊บเดียวนี่ไงปิ๊บปิ๊บอยู่ แล้วเดินลงไปเอาขนมสิบนาทีเอง
สิบนาทีนั่นเขาไม่เรียกแป๊บเดียวไม่คือเอาจริงๆนะเราไม่ได้บอกว่าอ่ะเหมือนเดิมพี่ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นคนดีสีกรุงศรีไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนดีสีกรุงเทพใดๆทั้งสิ้นพี่ก็เคยมีบ้างที่แบบเฮ้ยแป๊บเดียวแต่มันต้องแบบวุบรับไป
ใช
ไม่ไม่ใช่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กสิบนาทีอันนั้นไม่เรียกแป๊บเดียวในสังคมเราโอเคเรามีกฎระเบียบตั้งไว้แต่มันก็มีความหยวนหยวนหน้าไม่เป็นไรมนุษย์ไม่เป็นไรนี่เป็นมนุษย์ที่เราพูดกันถึงบ่อยมากหน้าตาพี่จ๋าดูมีปัญหามากอะ
่ พี่มีปัญหากับมนุษย์ไม่เป็นไรมากที่สุด
เออ ก็คือคือเราใช้คำเหล่านี้รวมถึงการหันไปบอกว่าโหยแค่นี้เองไม่มีน้ำใจเลย เอาไป guilt trip คนอื่น
เออทำให้คนอื่นเขารู้สึกผิดที่เขาทำถูกอ่ะ
เออ
คนทำตามกฎต้องมานั่งรู้สึกผิด
ใช่
มันมันมันถูกต้องเหรอมันไม่ใช่ปะวะ
อืม อันเนี้ยเป็นเรื่องที่มักจะเจอบ่อยๆ อีกอันนึงที่ชอบเจอก็คือไปเช็คอิน ไปเช็คอินช้าแล้วเคาน์เตอร์เขาปิดไปไม่ทันโวยเขา
รอหน่อยไม่ได้หรือไงเราอีกนิดเดียว
โวยเขามันจะรีบไปไงยังไงเครื่องบินมันก็ต้องไปอยู่ดีอะรอหน่อยไม่ได้ไง เดี๋ยวพี่ <laughs> คือถ้าเขารอผู้โดยสารทุกคนที่ช้าเขาจะได้ไปไหม แล้วเขาจะไม่รวนกันทั้งระบบขนส่งทางอากาศไหม
คือคุณพี่คะ
คือคุณพี่เครียดการเรียกคือคุณพี่คะ
เรื่องของคุณพี่อะนะคะคือคุณพี่ก็แค่มาเช็คอินแล้วคุณพี่ก็เดินไปที่
อืม
gate แต่มันมีกระบวนการที่เขาต้องรับกระเป๋าจากคุณพี่เอาไปไว้ตรงนี้แยกกระจายไปให้ถูกเขาต้องมีเวลาในการจัดการต่างๆนะคะคุณพี่คะ
พาไปที่เครื่อง อืม อืม คือบางทีอ่ะเนี่ยมันมาจากการที่เรียกร้องขอน้ำใจกับสิ่งที่ไม่สมควรจะได้น้ำใจอะ
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของน้ำใจมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบที่คุณต้องทำตามอย่างเคร่งครัด
นะนะ มันไม่ใช่เรื่อง ถูก อีกอันนึงที่มีน้อยไปกว่า การเอาของส่วนกลางหรือของคนอื่นมาเป็นของตนโดยเรียกว่าแค่นี้เองนิดหน่อยมีน้ำใจหน่อยสิ อันนี้เราเคยพูดไปแล้วอาทิการที่ใช้ตู้เย็นร่วมกันในออฟฟิศ การที่เอาของกินของเรามาแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพักตอนบ่ายเราจะได้กินของที่แบบเราอุตส่าห์ไปซื้อมาอยากจะกินหันมาอีกทีของหาย แกเอ้ยโมโหหิวก็หนึ่ง
โมโหหิว
โมโหอยากกินก็สอง โมโหที่โดนขโมยไปแล้วถามว่าอ้าว ก็แบบนึกว่าแบ่งแบ่งกันกินน่ะมีน้ำใจหน่อยดิ
เออหรือแบบทำไมต้องโมโหด้วยอ่ะ เราแค่เอาทุเรียนมาเอง
อย่างเงี้ยฉันหิวอาหารน่ะ บอกแล้วสองพี่นี่เล่นอะไรเล่นได้อย่ามาเล่น
อย่ามาเล่นเรื่องกิน
อย่ามายุ่งกับของกินของพี่
พี่ไม่มีน้ำใจ
พี่ไม่มีน้ำใจเรื่องอาหารพี่พูดเลยไม่จริงอันนี้เราสั่งเผื่อไงคือเรารู้ว่าเรากินอะไรแล้วเราก็เผื่อคนอื่นจะได้ไม่มายุ่งกับอาหารของเรา
อ่ะเผื่อแล้วเผื่อ ใช่ค่ะ ถูกต้องพี่ไม่ได้มีน้ำใจพี่แค่กลัวโดนแย่ง
อืม มีอีกอย่าง
จ้ะ
อันนี้ชอบเห็นบ่อยร้านอาหาร outdoor เดี๋ยวนี้หลายๆคนชอบนั่ง outdoor เพราะว่ากลัวโควิดไปนั่งแชร์
จ้ะ
ห้องแอร์ด้วยกันเขาก็มีพัดลมแต่เขาไม่ได้มีพัดลมจ่อทุกโต๊ะเข้าใจถูกไหมเขาก็จะมีปลั๊กที่จำนวนจำกัด
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพัดลมตัวใหญ่ๆสายๆอยู่กลางร้านบ้างหรือมุมๆบ้างอะไรก็ว่าไป
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ลากพัดลมมาเป็นของเรา แล้วนั่งเป่าอยู่เหนือลมแล้วบางคนหืน <laughs> เสื้อหืนเสื้อหืน
หรือบางคนก็คือวิยุงกัดลูกอ่ะเป่าไปใต้โต๊ะก็แล้วกันแล้วถอดรองเท้า
เป่าที่ขา โอ้โห หอมหวนชวนดม
ทั้งร้าน
ไม่ได้ ไม่เอา
ทำไมไม่มีน้ำใจอ่ะ
ก็ลูกโดนยุงกัดมีน้ำใจหน่อยสิ
เออไม่เข้าใจ
เอาพัดลมมาเองเอาพัดลมแบบแบบชาร์จแบต
ที่ร้านพี่มี
อืม <laughs> tie-in ไทยเร็วเอ้ยอันนี้เก่งอันนี้ดี
ซื้อได้ไม่ต้องมาที่ร้านเข้าไปที่ไอจีนี้
อ่
เอ
ส่งถึงบ้าน
แอดไลน์ที่นี่
เป็นลูกค้าอยู่
เออ
เนี่ยพกไปพกไปให้หมดถ้ารู้ว่าตนมีความลำบากด้านการใช้ชีวิตด้านใด
นะ ถ้ารู้ว่าลูกขี้ร้อน
เออพกไป พกไปเลยจะได้ไม่มีใครเข้ามาว่าได้ว่า
จ้า
ทำไมไม่มีน้ำใจหน่อยเลยเอาพัดลมมาให้เด็กนะเอาแล้วที่เหลือเธอไม่มีน้ำใจให้ที่เหลือเลยเหรอ เอออย่างนี้นะคะแล้วก็ใดๆก็คือเรื่องของการคิดว่าของส่วนกลางเป็นของส่วนตัว
จ้า หรือแบบ เอากาแฟออฟฟิศกลับไป พอดีว่า ออฟฟิศซื้อกาแฟเกาหลีเป็นซองๆ
นี่ยังคงมีปัญหา issue กับกาแฟเกาหลีเหมือนเดิมใช่ไหม
หมดแล้วนะ
เอ้ยเก่งมากหายไปแล้วแจกเหรอ
เอาไปจับฉลากนะ
อ๋อมีนา โอเคโอเคอีกอันนึงอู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 เรียกหาน้ำใจจนกลายเป็นเบียดเบียน
ติดรถเพื่อนที่ทำงานกลับบ้านทุกวัน
น้ำใจแก อันนี้เคยคุยละ
ไม่เคยออกค่าน้ำมันรถ
ไม่เคยเลย
เลิกงานช้ากว่าให้รอ
โอ๊ยตายแล้วหนักไปอีก
หรือถ้าคือถ้าเขาเลิกช้ากว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บของมานั่งรอกลับด้วยคือบางทีอะเขาพยายามทำโอทีเพื่อเลี่ยงมึงแต่พอเขาปฏิเสธตรงๆก็บอกว่า
อืม <laughs> ไม่มีน้ำใจเลยอ่ะ
ก็ขับทางเดียวกันอยู่แล้วรถก็ว่างอ่ะแค่แวะส่งระหว่างทางเองอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมเธอมีน้ำใจกับเราแค่นี้ก็ไม่ได้หรอไม่ได้โอเคปะ
เธอ เหตุผลที่ฉันกัดฟันซื้อรถเพราะบางทีฉันอยากอยู่ในรถฉันคนเดียว
พี่ แล้วมันจะน่าเกลียดขึ้นไปอีกถ้าเกิดขึ้นรถเขามาแล้วเปิดแอร์ในจังหวะที่ตัวเองชอบแล้วก็เปิดช่องวิทยุตัวเองต้องการหรือแม้กระทั่งซิงค์โทรศัพท์ของตัวเองเข้าไปเพื่อให้คุย
ซิงโทรศัพท์ด้วยเหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จ้ะแม่ ก็ขึ้นทุกวันไงก็เลยซิงค์ไปเลยเผื่อใครโทรมาเผื่อแฟนโทรมาจะได้ไม่ต้องถือคุยเมื่อยคอ
ต่อให้คุณช่วยค่าน้ำมันรถเขา
<laughs> คุณก็ไม่มีสิทธิ์ซิงค์
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปซิงบลูทูธหรือแบบติต่างเอาเองว่าเราสามารถใช้รถคันนี้ได้เท่ากับเจ้าของรถมันมีบางจังหวะที่เขารู้สึกเหนื่อยจากงานจังเลยอยากอยู่ในรถคนเดียวอยากฟังเพลงเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเราเพราะมันเป็นรถของเขา
ซิงค์บลูทูธของคุณ เงียบเงียบ นี่ดีกว่าอันนี้ก็เด็ดไปเที่ยวเพื่อนไปเที่ยวญาติไปเที่ยวใครไปเที่ยวก็ตามแม้กระทั่งคนห่างๆไหนอะของฝาก
ของฝากอะ ไหนอะ
ไม่ไม่ได้ซื้อมา
หูไม่มีน้ำใจขี้งกเออได้ไปเที่ยวแล้วก็เนอะไม่นึกถึงคนอื่นไม่มีน้ำใจพูดลอยๆ
เออ ไม่มี น้ำใจ
มึงลอยมาแถวนี้
ไม่มีเพื่อนอย่างมึงด้วย
มึงลอยมากูจะตีให้เป็นยุงเลย
เออทำไมร้ายอ่ะทำไมไปไปขออะไรที่มันแบบแล้วเชื่อไหมคนที่ขอของฝากแบบนี้ไม่ค่อยซื้อของฝากใครนะหรือถ้าซื้อก็ซื้อของฝากแบบขอไปที ไม่ใช่ของฝากแบบที่ตอดฟูส่วนตัวนะเราเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการตั้งใจซื้อของฝากถ้าจะซื้อ
ถ้าไม่ม
ถ้าไม่มีก็ไม่มีไปเลยไม่ต้องแบบไม่ได้พูดเรื่องของว่าของแพงหรือของถูกด้วยนะคะแต่คุณน่ะถ้าเกิดจะซื้อของให้ใครอ่ะง่ายๆเลยเวลาเราได้ของขวัญน่ะเราก็อยากได้ของที่มันเราได้ใช้เรารู้สึกว่าคนนี้มีน้ำใจแล้วโอ้โหตั้งใจสังเกตเนอะว่าเราจะได้ใช้สิ่งนี้ไม่ใช่แบบซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ที่แบบ
ีไม่ต้องซื้อ เออ
แบบนี่คือซื้อแบบผ่านๆใช่ไหม
แต่มันมีวัฒนธรรมของผู้ใหญ่นะ
อืมอืม
วัฒนธรรมของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะที่แบบฝากอะไรก็ได้แต่ต้องฝาก
อ่าเข้าใจ
เพราะมันเป็นตัวแทนของว่าเอ้ยเขานึกถึง
นึกถึงนึกถึง
เมื่อก่อนอะไปเที่ยวฝรั่งเศสกันมาแล้วกลับมาซื้อน้ำหอมเซ็นทรัลแล้วลืมแกะป้ายออกก็เยอะ จริง เพราะแบบแบกกลับมาไม่ไหว แต่ว่ารู้สึกว่าต้องต้องซื้อให้ เราจะเอาของไปฝากคนนะ เราต้องแบบวางแผนเยอะมาก
อ๋อ ใช่มันมันมันต้องอาศัยการคิดการวางแผนใดๆค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ แล้วก็แบบแต่ว่าเราเข้าใจคือคนคนรุ่นรุ่นโตๆนะคะรุ่นผู้ใหญ่เขาจะอยู่ได้ด้วยคำว่ามีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน
เขาจะมีอืม อ่า
อันเนี้ย บางแต่บางทีมันลำบากเนาะแล้วก็เขาต้องเข้าใจใน generation gap ของของแต่ละแต่ละวัยด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้พี่ก็ต้องฝากไว้บางทีมันไม่ใช่ไม่มีน้ำใจนะ ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนึกออกปะเราเราดูได้จากจำนวนกระเช้าอ่ะพูดจริงๆ
มันแย่ใช่
เมื่อก่อนปีใหม่อ่ะโอ้โหกระเช้านี่คือแบบ
อ่ะถูก บานเบิก
ปีนี้ไม่มีเลยนะ พูดได้ยังไงฟังอยู่ตรงนั้นหนึ่งอัน
อืม อันเดียวอันเดียวอันเดียว
<laughs> แต่น้อยลงมาก
ใช่ปกติมันจะแบบหนักหนามากจริง
น้อยลงมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโลกเราอะ
มันร้อนเออ
บอบช้ำมากแล้วคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นการเพิ่มพูน สิ่งของที่มันเป็นขยะกับโลกเรานี้ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามความเป็นไปของโลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ส่วนตัวหนูคิดว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลอ่ะการจะให้กันด้วยความที่สนิทกันหรืออะไรมันยังต้องมีอยู่
อืม
หรือจะมากจะน้อยก็แล้วแต่อาจจะลดปริมาณลงหรืออะไรก็ว่าไปแต่
อืม
จุดสำคัญสำหรับหนูนะคือการที่แบบตั้งใจจะให้
ใช่ใช่แล้วเขาได้ใช้
ไม่ใช่การให้แบบเออให้ให้ไปเหอะ
ตอนนี้คำว่าให้ให้ไปเหอะพยายามลดเลย
อืม
เพราะว่าการให้ให้ไปเหอะคือการสร้างขยะ
อืม
ถ้าเราจะให้ของใครก็ตาม เอาให้ชัวร์ว่าเนี่ยคือสิ่งของที่เขาจะได้ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ส่วนคนรับอะเอาจริงๆก็อย่างที่บอกอะอย่าไปอย่าไป guilt trip เขาอย่าไปทำให้เขารู้สึกผิดกับการที่เขาไม่ได้เอาของมาฝากบางทีของฝากก็เป็นของที่เราไม่ได้ใช้อะ
อืม
จะเอาไปทำไมอย่างเงี้ยอยากได้อะไรก็ซื้อเองค่ะ
จริง ถูก
อีกอันนึงหุยอันนี้เคยเจอเหรอพี่เคยเจอเหรอ
อันไหน อันสองสองอันเนี้ย
ต่อแถวต่อแถวจ่ายเงินในซูเปอร์ของน้อยกว่าก็เลยขอแซงก่อนมีน้ำใจไหมอะนี่ของสองชิ้นเองในตะกร้านั่นน่ะตั้งประมาณสามสิบห้าชิ้นรอแป๊บนึง
โอ้โหคุณแบบว่า ขออนุญาตขอได้ไหมคะของคุณพี่ในตะกร้ามันคือพูดจริงๆนะพี่อ่ะพี่เป็นคนที่ส่องรถเข็นซูเปอร์
อ่ะตลอดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก่อนที่พี่จะจ่ายเงินพี่จะมองอยู่แล้วว่า ถ้าคนข้างหลังพี่เขามีของแค่หนึ่งตะกร้าหรือสามสี่ชิ้นพี่จะให้เขาไปก่อนเลยแต่อย่าทวง
เชิญก่อนค่ะ อืม ด้วยเสียงสุภาพ
ยกเว้นว่าคุณจะรีบมากจริงๆพูดกันดีๆหรือไม่ก็พูดกันดีๆขอโทษนะคะ
คือ
แต่ถามจริงว่าควรไหมไม่ควร
ไม่ควรเอาจริงๆแล้วอะซูเปอร์สมัยใหม่เราก็จะเห็นข้อแรกเลยก็คือมี express lane
อืม
ก็คือที่แบบของไม่เกินสิบชิ้นนะคะมันก็จะเป็นช่องหนึ่งหรืออัตโนมัติเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วเครื่องจ่ายเงินอัตโนมัติเหมือนในต่างประเทศ
ถูก
ถ้าเกิดรีบจริงๆลองหา option เหล่านั้นก่อน แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดคุณจะไปต่อแถวแล้วมันทุกแถวมันแน่นหมดอ่ะ คุณก็ไม่ได้มี priority pass นะคุณไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์แล้วไปกดแบบ
กด เอ
fast pass มานะที่จะได้เข้าก่อนในทุกเครื่องเล่นน่ะไม่ได้
อ คนข้างหน้าคุณเขามีสิทธิ์ที่จะซื้อของมากหรือน้อยก็ได
ใช่
้ เหมือนการเหมือนการจอดรถอะเราเห็นเขาขึ้นรถเขาจะออกเขาอาจจะเข้าไปนั่งกินข้าวก็ได้ เขาได้สิทธิ์ในที่จอดรถอันนั้น
ถูกแล้วเราก็กดดันเขาไม่ได้ด้วย
นะสิ่งที่ควรทำคือหนึ่งถ้าคุณไม่ได้มีอะไร คุณก็รีบออกก็ดีถ้าคุณเห็นคนรออยู่เราเห็นรีบออกมันก็เป็นน้ำใจที่เราแบบเออเออคนเขารอรถติดแต่ถ้าคุณจะขึ้นรถแล้วคุณมีกิจธุระที่คุณต้องนั่งทำคุณก็แจ้งแล้วแล้วคุณที่รอก็ไม่มีสิทธิ์ไปกดดันหรือด่าเขาว่าทำไมมึงไม่รีบๆออกเนี่ยนั่งกินเลยนักหนาเธอ
ใช่ คุณต้องแจ้ง
ให้เขาออกไปกด จี พี เอส ไปกินไปขับรถไปรถชนโครมอ้าว
หรือคิดอีกแง่ถ้าเขาไม่มานั่งตรงนั้นแล้วรถเขายังจอดอยู่คุณก็จอดไม่ได้อยู่ดี
ถูกคืออย่าไปหงุดหงิดใส่กันอย่าเบิ้ลเครื่องใส่กันไม่ว่าจะเป็นคนคนที่แบบมันก็มีบางคนที่แบบอ่ะรองั้นกูนั่งเฉยๆไม่ออกช้าๆอ่ะอันนี้ก็กวนตีน
อืม
นึกออกปะ
<laughs> อันนี้ไม่มีน้ำใจ
อันเนี้ยไม่มีน้ำใจแต่ถ้าคุณเห็นว่าเออคุณก็ไม่ได้มีกิจธุระอะไรคุณก็รีบเก็บของแล้วคุณก็รีบออกไปเขาจะได้มาจอดต่ออันนั้นก็คือคุณเป็นคนมีน้ำใจที่ดีแต่ถ้าคุณคิดว่า
อ่า คุณเป็นคนมีน้ำใจ
โอ้ยคนในห้างคนเยอะมากเลยในห้างตอนนี้บางทีเราก็ไม่อยากนั่งกินในห้างนึกออกปะแล้วก็ซื้อของกินอะไรมาแล้วเราก็มานั่งกินในรถคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาได้สิทธิ์
มานั่งกินในรถ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปด้วย
เขาได้สิทธิ์ในที่จอดรถนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ที่จอดรถนั้นเขาไม่ใช่เดินไปเขา
อ่าอ่า
ทำไมไม่รีบๆออก
<laughs> อันนี้จะบวกเขาแล้วเด้อ
เออ ก็เนี่ยมันคนมันบวกกันง่ายไงอ้าวเขายิงสวนออกมาตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเขามีอะไรบ้างนอกจากอาหารเออเธอฉันพูดจริงๆมันน่ากลัว
ไม่เอาไง เราไม่รู้ ชักปืนเด้อ อ๋อ
อย่าเบิ้ลเครื่องใส่กัน
อย่าไปเรียกหาน้ำใจบางทีอาจจะได้ตะกั่ว
เออ
<laughs> ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นกลัวกลัวกลัว
ไม่เอามันน่ากลัวจริงๆอันนี้ไม่ดีเลย
แต่อันเนี้ยไม่โอเค ขอแซงพอรีบจะแซงอ่ะเอ๊ะก็รีบเนี่ยไม่ให้อ่ะไม่มีน้ำใจเลย
รีบ รีบให้ออกตั้งแต่เมื่อวาน
<laughs> ไม่
การที่คุณไปไม่ทันธุระเพราะคุณจัดการตัวเองไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของเขา
เอาจริงๆนะถ้าเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินจริงๆแล้วขอทางอย่างดี
เข้าใจ
เข้าใจแต่ถ้าปาดซ้ายปาดขวาปาดขวาปาดซ้ายขับรถทุเรศก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยของคนอื่นแล้วมาบอกว่าเพราะรีบและมีธุระอันนี้ไม่โอเค
โอเคถ้าสมมติมันมีเหตุแบบ คุณแบบคนในครอบครัวไปโรงพยาบาลเมียจะคลอดหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ย
อืม
คุณสามารถที่จะแบบขอทางอย่างอย่างซีเรียสจริงจังได้แต่ถ้าคุณตื่นสายแล้วไปทำงานไม่ทันอ่ะ
<laughs> แล้วไปแซงคนอื่นเขา
แล้วไปแซงคนอื่นเขาอ่ะแล้วขับรถด้วยความประมาท
แล้วเรียกว่า ไม่มีน้ำใจเลยไม่ให้ไป
สาบนะ
สามข้างบ้านขอรหัส Wi-Fi ใช้ด้วยแต่ไม่ช่วยจ่ายมีน้ำใจหน่อยสิก็เราก็แชร์แชร์กัน Wi-Fi มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในอากาศอ่ะเราขอใช้ด้วยได้ปะ
ไม่เห็นเสียหายอะไรเลย
แต่ค่า Wi-Fi มันไม่ได้อยู่ในอากาศไง เราเป็นคนจ่ายไงเธอ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย
ไม่ได้นะคะไม่เอานะไม่ไปเรียกไม่ไปเรียกร้องขอให้เขามีน้ำใจในสิ่งที่เขาหาเงินจับจ่ายซื้อมาแล้วเขาจะใช้ของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นของส่วนตัวของเขาการไป
ขอแชร์
บอกเออขอแชร์ต้องจ่ายเงินคำว่าขอแชร์ต้องจ่ายเงินโอนก็ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะบอกว่าอุ๊ยตายพอดีไม่มีเงินสดไม่ได้แล้ว
ถูก ค่ะแม่ ไม่มีใครมีเงินสดเหรอตอนนี้ไม่มี
ไม่ได้แล้วมันทำมันใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วนะคะ
ค่ะ
คืออย่าไปอย่าไปอันนี้เห็นเรียกเห็นแก่ตัวนะ
ใช่
อันนี้น่าเกลียดมากตัวอย่างอันนี้ ทำขวดน้ำในร้านสะดวกซื้อแตกพนักงานจะให้รับผิดชอบจ่ายเงินเพราะว่าเราเป็นคนทำแตกแต่ไม่ยอมจ่ายบอกพนักงานว่าไม่มีน้ำใจเลยก็รับผิดชอบไปสิอันนี้คือเอาเปรียบคนอื่นแล้วไม่ยอมรับความผิดของตัวเองโอ้มาหลายข้อเลยแหละมีนิสัยที่ไม่น่าคบหลายข้อเลยติดกัน
คุณเป็นคน
เฮ้ย
อ๋อจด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 
เฮ้ยอันนี้หมดคำจะพูด
อันนี้ถ้าไงถ้าโดยโดย มันต้องเราเราคนทำแตกเราต้องเป็นคนจ่ายถูกไหม
ใช่ เราทำอะไรเสียหายสมมุติไปอ่ะคุณไปห้างคุณพาลูกไปวิ่งที่แผนกแก้วแล้วลูกคุณวิ่งชนลงมาตกทั้งราวคุณก็ต้องจ่ายมันคือความเสียหายฉันนะปัจจุบันยังไม่เดินแผนกแก้วเลยเพราะฉันกลัวทำอะไรตกโอเคไหม
ตอนเด็กๆฉันโดนแม่ขู่แม่ฉันขู่ตลอด
แม่ฉันไม่พาไปเลยแม่ฉันไม่พาไป
แม่ฉันแบบอย่าเดินเก็บมือหยุดเดินดีๆอย่าเล่นหยุดเวลาเดินผ่านแผนกแก้ว แม่พูดไม่
ทุกทุก
ไม่ใช่ทุกๆแม่พูดไปเรื่อยๆเลย
<laughs> non stop
จนกว่าเราจะผ่านแผนกนั้นไป
<laughs> อุ๊ยอันนี้อันนี้ก็ไม่โอเคอันสุดท้ายมีเงินขนาดนี้ทำไมไม่เอาไปทำบุญบ้างอะถ้าฉันมีเงินเท่าเธอนะฉันจะทำบุญเยอะกว่าเธออีกเธอมันขี้งกไม่มีน้ำใจเลย What Logic คืออะไรอะ
พัง เธอไม่ต้องไปยุ่งกับใครทำบุญถ้าอยากทำเอง
นี่คือการไปยุ่งกับเงินของคนอื่นเขาโดยเอาบุญบาปมาเป็นตัวอ้างเอามาเป็นตัวตั้งเพื่อให้ยกตนให้สูงกว่า
อืม
ไปอีก
พอไปทำบุญเป็นไงไปทำทำไมปลายเหตุ
<laughs>
เอ้ากูต้องทำตัวไงกูต้องทำตัวไง
แทนที่จะไปบริจาคสร้างวัดอะเอามาบริจาคให้คนจนไม่ดีกว่าหรอไม่มีน้ำใจ
ทำไมต้องไปช่วยที่แผ่นดินไหวที่ต่างประเทศด้วยคนในประเทศมีตั้งเยอะ
เธอเงินของเขา
เขาจะทำอะไรเรื่องของเขา
เงินของเขาอย่าไปเรียกหาน้ำใจจากบุญบาปของเขาเลยให้เขาให้เขาไปคิดเองเถอะว่าเขาจะใช้เงินของเขายังไงและจะใช้ทำบุญมากน้อยเพียงไรใช้ยังชีพเท่าไหร่สรุป น้ำใจนั้นเป็นสิ่งที่มีแล้วดีค่ะแต่ว่าไม่ควรจะเอามาตรฐานเรื่องของน้ำใจของตัวเองเนี่ยไปตัดสินคนอื่นแล้วก็ไปบอกว่าคนอื่นมีหรือไม่มีน้ำใจแล้วยิ่งถ้าเกิดการไปขอน้ำใจจากคนอื่นเป็นสิ่งที่ผิด
อืม
กฎระเบียบผิดนอมของสังคมผิดอะไรที่ไม่ควรศีลธรรมจรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ฮัลโหลมันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้ว
น้ำใจเป็นเรื่องที่ดี
อืม
แต่ว่าทันทีที่คุณแบบเอาน้ำใจมาทำให้แปดเปื้อนน่ะคุณก็ไม่ดีแล้วล่ะ
ใช่ใช่คุณเอาน้ำใจมาข่มขู่คนอื่นใดๆต่างๆนะ
เนาะ เออคำถามถึงสองพี่คำถามจากไหนพูดซิ
คำถามจากทีมงานถ้าเรามีน้ำใจให้คนอื่นแต่ว่าเราโดนเอาเปรียบน้ำใจของเราเราควรจะทำอย่างไรเราก็
ให้หยุด
อืมก็หยุดมีน้ำใจกับคนคนนั้นค่ะเราก็ไปมีน้ำใจกับคนอื่นที่เขาเห็นค่าก็ได้
ถูก หรือว่ามีน้ำใจกับตัวเองไปเลยแล้วเราก็เดินออกมาได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้นบางคนแบบเรารู้สึกสงสารไม่ต้องสงสารเขายังไม่สงสารเธอเลยเขาเอาเปรียบเธออยู่เพราะฉะนั้น
ใช่ อืม
เรา ตั้งสติแล้วเรารู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วเรามีน้ำใจกับเขาเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยในสมการนี้เราแค่เดินออกมา
อืม อืม เนอะ
นะจ๊ะ
บางคนจะเอาเรื่องน้ำใจไปโยงกับมารยาทสมมุตินะคะ มีคนมาชวนทานข้าว เขามีน้ำใจแหละ อยากจะชวนกินข้าวเลี้ยงข้าวด้วยนะนู่นนั่นนี่ แต่ว่าเราเราอึดอัดหรือเราอาจจะไม่ได้อยากไป
อยากเออ
ไม่ได้อยากรับน้ำใจนี้ เราจะทำยังไงดี
การเซโนบ้างเพื่อตัวเองเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ตัวเองเช่นหลังๆเราเป็นบ่อยมากเลยอะเด็กๆเหล่านี้ก็คือเป็นพยานเช่นมีเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเราจะมากินข้าวด้วยนะเรา ก็ต้องไลน์บอกว่าเราไม่ไหว
อืม
วันนี้เรารับแขกไม่ไหวเรา
ใช่ใช่
ทำงานมา
รับแขกไม่ไหว เราเฮ้ย
เออ
เรารับแขกไม่
เรารับแขกไม่ไหวอ๋อเป็นเรื่องอย่างอื่นใช่ไหมคะ
อ่า
คือเราไปกินข้าวไม่ไหวเราแบบเราเหนื่อยเราไม่สะดวกหรือว่าเราแบบเอาไปกินข้าวกันไม่ไหวขับรถไม่ไหวขออยู่บ้านวันนี้เหนื่อยจริงๆสามารถที่จะพูดได้แต่ไม่ต้องไม่ต้องแบบ
ไม่สะดวกจะ entertain อ่า
รู้สึกผิดพูดแบบเป็นข้อเท็จจริงไม่ต้องเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยว
มีอีก subject หนึ่ง
ว่า
มีคนมายืมเงิน
โอ้ย
แล้วบอกว่าพอเราไม่ให้แล้วบอกว่าเราไม่มีน้ำใจ นี่มันเกิดเกิดขึ้นจริงๆนะ ล่าสุดเพิ่งรับคำปรึกษาจากเพื่อนคนหนึ่งมา ก็คือเหมือนแบบแม่บ้าน แม่บ้านอยู่ดีๆ ไม่รู้อีท่าไหนไปแบบ มีความขัดสนด้านการเงิน แล้วจะมาขอแบบขอยืมเงิน เขาได้แจ้งจุดประสงค์ว่าสิ่งที่เขาจะเอาไปทำเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งก็คือการซื้อรถ ให้ให้ที่บ้านใช้ด้วยกัน ซึ่งเจ้าของเงินเนี่ยก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็น จะ
อืม
มีไปทำไม คือมองมองในแง่ที่แบบอ่ะก็ช่วยมองช่วยคิด เพราะว่าเห็นเป็นแม่บ้านที่อยู่กันมานานแล้วว่าเธอจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำสิ่งนี้ทำไม ถ้าเธอจะเอาเงินไปเธอเอาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเลยอะไรเงี้ยเพราะเธอไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น guilt trip เจ้าของเงิน
อืม
เพราะว่าเจ้าของเงินซื้อกระเป๋าใหม่กลับเข้าบ้าน แล้วก็บอกว่ากระเป๋าแพงนี่ แล้วทำไมยืมเงินไม่ได้ไม่
เพราะมันไม่ใช่เงินของคุณ
มีนะ เรื่องแบบนี้มีจริงๆ
ง่ายๆมี
ถ้าคุณมีเป็นคนมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ดีค่ะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคน nice แต่ว่าอย่าให้คนอื่นมา
อืม เอาเปรียบ
มาเอาเปรียบคุณก็แล้วกัน บางทีไปเรียกร้องขอน้ำใจกับเรื่องที่ไม่จำเป็นน่ะ หรือว่าไปไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกผิดกับการไปขอน้ำใจในเรื่องผิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อย่าทำเลย มันไม่ดีหรอก มันไม่ได้ทำให้คุณดูดีหรอกจริง
จริงๆแล้วการที่เราจะขอน้ำใจจากใครอ่ะให้ลองมองมุมกลับว่าสิ่งที่เรากำลังขอนั้นน่ะเรามีน้ำใจให้คนให้ให้คู่กรณีด้วยหรือเปล่าอย่างกรณีที่เราพูดไปเช่นเอาของเอาพัดลมของร้านมาเป็นของเราเองอ่ะแล้วเราจะไปบอกคนอื่นว่าไม่มีน้ำใจเลยเราอ่ะมีน้ำใจที่จะแบ่งปันพัดลมอันนี้ให้กับคนอื่นหรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่แค่พอกลับสมการปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าคนที่ไม่มีน้ำใจจริงๆแล้วอ่ะคือตัวเราหรือเปล่า
อยากให้ทุกคนแบบโอเคเป็นคนมีน้ำใจแหละ แต่ว่าอย่าเอาอย่าเอาคำว่าน้ำใจมาเป็นตัวกดดันคนอื่นให้ทำหรือไม่ทำอะไรตามความพอใจของเรา
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะคะ อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กัน ขอให้ทุกคนไม่ตีกันนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปเรียกร้องขอน้ำใจอะไรที่มันไม่จำเป็นเลยเธอ
เจอ ถูกถูก
อยู่กันอย่างดีๆนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ